นะครับ ใครที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้ ผมอยากให้คุณกดแชร์คนละหนึ่งครั้งนะครับ เพราะบางคนอาจจะลืมแชร์ออกไป กดแชร์คนละครั้งหนึ่งนะครับ เก็บเอาไว้มันมีประโยชน์มากๆนะครับ เวลาคุณโดนลากหรืออะไรก็ตามแต่คุณผิดทาง ผิดทางเมื่อไหร่จดครับ เราจะผิดทางต่อเมื่อเราออกออเดอร์ฝั่งตรงข้ามกับแนวรับแนวต้าน หมายความว่าถ้าเรา sell ไปเรื่อยๆแล้วมันชนต้านเราผิดทาง เรา buy ไปเรื่อยๆแล้วมันชนรับเราผิดทาง และหลังจากที่เรารู้ว่าเราผิดทาง เราจะต้องหาจุดแก้ออเดอร์นะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างถูกร้อยเรียงกันเป็นเหตุและผล เกิดแบบนี้จึงทำแบบนี้ ออกกฎแบบนี้มาเพื่อควบคุมสิ่งนี้ ออกกฎแบบนี้มาเพื่อไม่ให้ทำสิ่งนี้ เพื่อให้ทำสิ่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างถูกร้อยเรียงกันมาเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ เป็น pattern ทุกอย่างแชร์เก็บเอาไว้นะครับ เพราะว่าวันนี้มีเรื่องการหาจุด TP ของฝั่งที่ผิดทางด้วย เพราะคนที่ไล่ sell มาเรื่อยๆนะครับซนนะครับ แล้วไล่ sell มาเรื่อยๆเนี่ย โดนลากกันมายับยับเนี่ย ตอนนี้คุณกล้า sell ลงมาหรือเปล่า คุณไม่ได้กล้า sell ลงมา แล้วพอราคามันย่อลงมา คุณรู้สึกว่าคุณติดลบน้อยลง คุณก็อุ่นใจ แต่คุณไม่ได้ทำอะไรเลย ไอ้นี่แหละคือความอันตราย คือการที่คุณไม่ทำอะไรเลย และรอให้มันกะว่าเดี๋ยวมันจะกลับมาที่ราคาเดิม แต่มันไม่กลับไง มันวิ่งไปแค่ชนรับชนไส้ แต่ไม่ถึงรับ เพราะฉะนั้นคุณมีหน้าที่ต้องแก้สถานการณ์ให้ทันขณะที่มัน sideway อยู่ หรือขณะที่มันวิ่งไปเคลียร์คน follow buy follow sell คุณต้องแก้พอร์ตให้ได้ให้ทัน นี่คือเคล็ดลับของชัยชนะของเราเลย คือทุกครั้งที่เรามีความผิดพลาดเกิดขึ้น เราสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ แต่ถ้าพวกคุณไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้เนี่ย พวกคุณเทรดกี่ครั้งชนะไปเรื่อยๆ คุณก็จะมาเสียทั้งหมดในท้ายที่สุดอยู่ดีนะครับ